คือตรงนี้นะครับหมู่บ้านอมรินทร์นิเวศสองนะครับ มีสายหกสิบหนึ่งหกสี่ แอล นะครับ มาหมู่บ้านอมรินทร์นิเวศสองนะครับ ก็จะมีสายหนึ่งหกสองหนึ่งห้าหกเก้าหกเก้าห้าหนึ่งแปดสิบ อี หกสิบเจ็ด เอส เก้าห้ากหนึ่งหกสี่ อาร์ นะครับ โรงพยาบาลนวมินทร์นะครับ
พักขึ้น
สัมพันธัญญาวาส โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ ตรงข้ามวัดสัมพันธัญญาวาส สถานีต่อไป หมู่บ้านวรางกูล ขาออก